อันนี้ลิ้นวัวนะครับผมเรามาเอาลิ้นวัวใส่เข้าไปอย่างเงี้ยลิ้นวัวนะปึ๊บ อ่าอย่างงี้ปึ๊บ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 ลิ้นวัวนี่คือก็จะแบบเป็นเนื้อล้วนแล้วนะครับหลายๆท่านถามนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะว่าน้ำมันยี่ห้ออะไรอะไรไงครับอันนี้เนี่ยผมซื้อแล้วนะเอ่อขายกันในตลาดสี่สิบบาทนะ ราคาปั๊มแปดเท่าโอเคนะผมขณะนี้เป็นเวลาเกือบเกือบบ่ายสามแล้วนะจริงๆผมตื่นประมาณบ่ายโมงนะแต่ว่าตอนแรกว่าจะ cardio ว่าจะอะไรนะแต่ว่ามันมีงานของคุณคุณแม่ผมนะก็เรามากินอาหารเสริมมาเลยนะกินนูตริโปรนะวันนี้เนี่ยผมจะไปกินอะไรอร่อยๆเพิ่มเติมนะครับก็กินแทนข้าวเที่ยงไปเลยนะผมคิดว่าพวกอาหารอะไรเสริมๆเนี่ยอีกสักพักหนึ่งก็กินคือพวกเนี้ยมันย่อยเร็วอยู่แล้วนะผมกินอันนี้เสร็จปุ๊บแล้วผมจะกินเวย์นะกินไอเนี้ยที่มันมีเวย์เสร็จแล้วอาจจะงงๆหน่อยแต่ว่าคือผมกินเวย์เพิ่มเป็นสามซองนะว่าจะได้เอ่อไม่ขาดโปรตีนนั่นเองนะคือความที่มันย่อยเร็วอยู่แล้วพวกนี้ลงแบบมันย่อยเลยนะก็ กินโปรตีนเผื่อๆไปได้นะ black tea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  วันละสองรอบก็เดี๋ยวก็หมดแล้วแป๊บเดียวนะผมก็ติดนะติดเกิดการติดใจขึ้นอยากลองใส่น้ำเย็นสักครั้งหนึ่งมันก็ชานมดีๆอันนึงเลยอะ <laughs> มันก็ชานมที่เออหอมๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ชานมที่แบบโหมันมัน light มันบางอร่อยเลยขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มีความ thick มีความมีโปรตีนเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวผมไปเอาน้ำเย็นก่อนแป๊บนึงก็เนี่ยนะผมน้ำเย็นนะปกติแล้วผมไม่กินน้ำเย็นเพราะมันทำให้ผมกินน้ำได้ช้านะพอกินได้ช้าปุ๊บมันก็กินได้น้อย เย็นๆนะครับคือเย็นๆมันก็อร่อยนะแต่เราไม่ควรใส่น้ำร้อนนะเพราะว่าไอ้พวกอาหารเสริมพวกนี้ที่มันมีการสกัดอะไรมานะมันค่อนข้างจะสูญเสียคุณภาพได้ง่ายนะถ้าเจอความร้อนอะไรพวกนี้นะ โอ้เย็นแหละเย็นแหละผมไม่เคยกินน้ำเย็นอย่างนี้เลยนะเนี่ยคือไม่ใช่ไม่เคยเพียงนะผมไม่ได้กินนานมากแล้วมันทำให้ผมกินน้ำช้านะลืมให้ดูหุ่นนะอันนี้หุ่นของผมวันที่น่าจะอันนี้น่าจะสามห้าแหละนะผมเริ่มเห็น cut เริ่มเห็นอะไรแล้วก็เสียดายวันนี้ cardio ไม่ทันนะถ้าเก่งก็คือมี cut ขึ้นมานะ แต่ว่าก็ต้องรอดูว่ามันมันจะไปได้ไกลขนาดไหนเดี๋ยวต้องเพิ่มเล่น weight นะเพิ่มกินเลยนะ เรียบร้อยนะครับก็ experience ที่ดีนะครับแต่ว่ามันกินแบบอื้อๆอย่างที่ผมกินไม่ได้นะต่อมาเราก็กินตัวไขมันดีนะ คือผมจะกินตัวเอสเพรสโซ่ประมาณสักห้าหกโมงอยู่แล้วนะผมก็คือถัดไปประมาณสองชั่วโมงอยู่แล้วแล้วผมไม่อยากจะเว้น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 นะก็กินทีทีเดียวไปเลยหกเม็ดนะผมได้สูตรใหม่แล้วนะจะได้ไม่ต้องมาคำนึงเวลานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะ อีกสามเม็ดนะ ไม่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  หล่นนะผมก็คือต้องทิ้งเพราะผมไม่อยากไม่อยากเสี่ยงนะผม <laughs> มันหายไปเท่าไหร่วะหายไปกำนิดนิดนึงก็น่าจะโอเคนะคือวันนี้ผมก็ได้ไขมันไขมันดีอยู่แล้วนะเพราะว่าเออกินอะไรวะนิวเทรียมโอเคนะนิวเทรียมเม็ดเดียวไม่ไม่น่าใช่ปัญหาอะไรนะเราก็จะอัดน้ำเยอะเลยนะเพราะว่าไอ้นิวเทรียมตัวนี้ผมว่านิวเทรียมตัวนี้แม่งแรงจัดคือวันไหนที่ผมกินไอ้นี่นะแล้วผมกินน้ำน้อยหรือว่าผมแบบไม่ได้กินข้าวเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะอะไรเงี้ยมันจะมันจะมึนเลยมันจะแบบว่าเออวิตามินแม่งเยอะจัดอย่างเงี้ยถ้าผมกินสักสิบซองติดกันแม่งช็อกวะ เรียบร้อยนะหมดน้ำไปประมาณเจ็ดร้อยมิลนะผมรู้สึกว่ามันอิ่มขึ้นนิดนึงเพราะว่าความที่กินไอ้ไขมันดีไปหกเม็ดเลยมันจะแบบทำให้อิ่มนะผมแล้วบวกเวย์ด้วยบวกอะไรด้วยนะก็อันนี้ถือว่าเป็นมื้อเช้านะครับหลังจากผมอาบน้ำเสร็จผมจะกินเวย์อีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะ substitute โปรตีนที่มันหายไปนะครับผมของช่วงเช้าเนาะซึ่งคำถามนี้ที่แปลกมากเลยนะผมที่ผมได้รับจาก inbox แปลกๆก็คือว่าปกติพี่ไม่ได้ทำงานจันทร์ถึงศุกร์หรืออะไรเงี้ยนะคือ คือบางทีแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าไงมันมันทำหลายงานใช่ไหมครับแล้วมันก็ผมไม่ใช่เป็นเป็นเป็นพนักงานประจำอะครับ <laughs> คือความที่มันเป็นฟรีแลนซ์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมรวมถึงเอ่ออย่างเช่นในงาน YouTube เนี่ยเขาก็เขาก็เรียกว่าฟรีแลนซ์อย่างหนึ่งนะครับแต่ฟรีแลนซ์ที่มีบริษัทอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าเรื่องการโปรเจกต์ใหม่ต่างโปรเจกต์ต่างๆนะครับผมการซื้อขาย supply อะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยไองานผมมาเป็น additional ไปแล้วอะไรมันแล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่ใหม่มากนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ใน mainstream ขนาดนั้นนะครับผมมันก็จะ niche นะครับคราวนี้เนี่ยการมันก็ทุกคนเนี่ยในทีมเนี่ยก็มองเห็นว่าอันนี้มันเป็นงานเสริม ซึ่งมันก็ยังไม่ได้เป็นงานหลักขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่ได้เริ่ม launch ไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะครับผมพอมันเป็นงานหลักปุ๊บเนี่ยค่อยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอาจจะทำงานเจ็ดวันนะครับซึ่งผมมี mindset ที่ว่าไอ้เรื่องงานเนี่ยผมพยายามจะ merge เข้ากับชีวิตผมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะไม่ใช่แบบว่าโอ้แม่งเวลาทำงานแล้วแบบมันเออมันมันขัดใจมันอะไรประมาณนี้นะครับผมงานไม่เคยขัดใจสำหรับผมนะครับผมแต่ว่าเอ่อเรื่องเรียนเนี่ยขัดใจ คือจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกหรอกนะครับ เพราะว่าไอเรียนเนี่ยมันเป็น requirement นะครับผมแต่ผมด้านนะครับทำเขาเรียกว่าผิดไอเนี่ยผิด step ไปนิดนึงนะครับคือปกติแล้วเนี่ยอย่างอายุอย่างผมไม่ไม่นับอายุอย่างผมนะคือมันก็นับแค่แบบว่าเออคุณเรียนคุณนู่นนี่นั่นเนี่ยก็ไม่ได้มาทำงานอะไรขนาดนี้นะครับผมปกติแล้วเนี่ยอย่างอย่างที่ผมรู้จักเนี่ยคือไปมหาลัยเนี่ยนะครับผมเขาก็จะมีแค่เรียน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 อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับสังคมของผมมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมสังคมของผมคือเหมือนกับว่าอ่าคุณเรียนไปก็ไปช่วยกันทำงานไปที่ไปทำโปรเจกต์อะไรที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเรียนนะเข้าใจไหมครับคือเหมือนกับว่าเรียนนี่คือไปไปเจอกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับผมก็คืออ่าจะไม่ค่อยได้เน้นเรื่องเรียนเท่าไหร่นะครับเพราะแต่ละคนก็เลือก path ของตัวเองนะครับผมเลือกความความคิดของตัวเอง mindset ของตัวเองว่าควรจะทำอะไรยังไงนะครับผมแล้วก็แต่ว่านะครับผมทุกคนมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือว่าสิ่งที่เขาเลือกเรียนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องใช้นะครับผมในอนาคตนะบางคนเรียน engineering นะครับผมในเรื่องด้าน programming ต่างๆนานานะครับผม computer science อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทำพวกฮาร์ดแวร์ทำพวกซอฟต์แวร์พวกนี้ถึงแม้ว่าจะไม่งานที่ทำเพื่อ generate รายได้ระหว่างเรียนเนี่ยมันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับไอไอการเขียนโปรแกรมอะไรของเขาสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าก็ก็เกี่ยวอยู่อะนะ <laughs> ก็เกี่ยวอยู่นะแต่ว่ามันก็แต่ว่านะครับผมอนาคตแน่นอนต้องใช้แน่นอนนะครับเพราะเรียนมาสี่ปีเนี่ยก็ไม่ใช้ก็ไม่คุ้มใช่ไหมครับอย่างเช่นผมเนี่ยไอเคมีเนี่ยผมเลือกเรียนเองนะครับผมแล้วผมไม่ได้แบบว่าพ่อแม่ผมเอ้ยต้องเรียนอย่างงี้ไม่นะผมผมจะเรียนเคมีคือตอนแรกผมจะเรียนฟิสิกส์แต่ว่าผมมองว่าฟิสิกส์เนี่ยการ apply กับประเทศแบบกะลากะลายค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับผมโดยที่คือหลายท่านก็อาจจะถ้าเกิดหลายท่านตามข่าวนะคนที่เขาเป็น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 นายกสมาคมวิทยาศาสตร์หรือหรือสักอย่างอะไรพวกนี้นะครับผมเออไม่ค่อยได้สนใจ innovation สักเท่าไหร่เลยนะครับผมคือสนใจแค่ว่าเออมันยังไงอยู่เฉยๆได้ไหมไม่ต้องคุมอะไรเยอะหรือเปล่านะครับผมดูจากบทสัมภาษณ์เขานะที่เขาบอกว่าแบบไอ้เป้าหมายของวิทยาศาสตร์เนี่ยคือการทำสิ่งที่เป็นเป็นความสงสัยนะครับผมแล้วก็ทำอะไรที่มันแบบเป็นเหนือความจินตนาการนะครับผมทุกอย่างมันไม่มีความว่าไร้สาระนะครับผมไอ้วิทยาศาสตร์เนี่ยคือคือทำเพื่อที่จะสามารถ explain ได้นะครับผมทำเพื่อที่จะสามารถมี result ออกมาได้เป็นตัวเป็นตนได้นะครับผมทำเพื่อที่จะสามารถแบบเออให้มันสามารถ useful ในอนาคตนะครับผม useful ต่อมนุษยชาติได้นะครับผมถึงแม้ว่ามันจะดูแบบไม่ make sense ขนาดไหนก็ตามอะไรประมาณนี้นะครับผมนั่นคือจินตนาการนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณยึดติดกับธรรมดา ค่อยๆแล้วเนี่ยคุณก็เป็นประเทศโลกที่สี่โลกที่ห้าต่อไปนะครับนั่นเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมฟิสิกส์ในเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยได้รับความนิยมความบูมแล้วก็การใช้งานที่มันอันนี้ขนาดนั้นนะครับผมก็เสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆนะครับผมแตกต่างกับแบบถึงแม้ว่าฟิสิกส์เนี่ยจะเป็นอะไรที่มันเข้าถึงได้ยากนะครับผมแต่ว่าพอเข้าถึงมันแล้วแล้วคุณ apply มันได้เนี่ยมันจะ another whole level แล้วนะครับผมมันระดับจักรวาลแล้วนะครับผมซึ่งคนที่จะ apply ได้หรือ apply ไม่ได้เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าอ่ะผู้ใหญ่เดือนละหนึ่งนะผมแค่เอาง่ายๆนะผมไอเขาเรียกว่า tier แต่ละ tier เนี่ยอย่างในประเทศไทยเอออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเป็นชั้นสูงชั้นกลางแล้วก็ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็มันก็ตามกันมาอย่างเงี้ยชั้นสูงคุณไม่มีหัวคิดชั้นสูงคุณตันชั้นสูงคุณไม่มีวิสัยทัศน์ก็จบนะครับผมล่างๆล่างๆตามมาก็ไม่ต่างอะไรกับบริษัทโนเกียนะครับผมก็เจ๊งๆตามกันไปอย่างนั้นนะครับผมแบล็คเบอร์รี่อย่างนั้นนะอัวจะเอาอย่างนั้นอัวจะเอาอย่างนี้อย่างเงี้ยไม่สนใจว่าไออนาคตจะเป็นยังไงนะครับผมไม่สนใจว่าแบบเออมันควรจะต้องเปลี่ยนเทรนด์ไหมต้องเป็นคนแรกที่เริ่มไหมต้องมีความเสี่ยงไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็แต่ว่าวันนี้ที่ผมจะโฟกัสก็คือว่าเออโอเคชีวิตผมเนี่ยมันต้องมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งผมขอโทษด้วยอาจจะทำให้มันดูตึงๆหน่อยนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ผมพูดเป็นปกติอยู่แล้วนะครับผมแล้วผมก็เป็นคนคนหนึ่งนะครับผมที่ผลักดันเรื่องพวกนี้นะครับสิทธิมนุษยชนนะครับผมสิทธิเท่าเทียมทางเพศนะครับผมสิทธิของคนต่างๆนานานะครับผมซึ่ง argument พวกนี้เนี่ยผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่งมันเป็นคลิปที่สร้าง controversy นะครับผมแล้วก็ผมไม่ค่อยยังยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับผมคือถ้าเกิดผมลงไปแล้วเนี่ยมันเป็นความคิดของผมเนี่ยแต่หลายๆคนเนี่ยไม่ได้เข้าใจนะครับผมหลายคนไม่ได้สนใจว่ามันเป็นความคิดของผมมันเป็นอะไรคิดว่ามันเป็น fact นะครับคือมันเป็น fact แหละครับเพียงแต่ว่าแบบอาจจะรับไม่ได้หรือแบบอาจจะแบบไม่ได้มองมุมเข้ามุมเราหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่างว่านะครับผมนั่นเป็นนั่นก็เป็นบ่อเกิดต่อความแบบว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าดราม่าขึ้นมานะครับผมแล้วก็พอมันมีดราม่าเพราะว่าไม่มีการเอื้อกูลต่อกันนะครับผมไม่มีการเห็นใจกันแล้วก็ไม่มีการแบบว่าคิดคิดเผื่อนะครับผมหรือว่าถามเขาตรงๆนะครับผมคุยกันด้วยความสัตย์จริงนะครับผมไม่ใช่แบบว่าคุยกันแล้วไปนินทาเหมือนพนักงานออฟฟิศคุยนินทาอะไรต่างๆเอ้ยไอ้นี่มีรถใหม่เอ้ยไอ้นี่มันไม่มีรถเอ้ยไอ้นี่มันนั่นทำอย่างนี้เอ้ยไอ้นี่มันชอบไอ้ อย่างนั้นนะครับผมก็หลายๆท่านทำงานออฟฟิศก็จะทราบดีนะครับผมก็จะมีสังคมแบบนี้นะครับผมคือสังคมในโรงเรียนเป็นไงมหาลัยเป็นไงออฟฟิศก็ตามๆกันไปนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ใช่เรื่องไม่ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับผมไม่ใช่เรื่องที่แปลกใจนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็ไปอาบน้ำนะครับแล้วเดี๋ยวก็มากินเวย์นะครับแล้วผมออกไปข้างนอกนะครับแล้วเจอกันนะครับโอเคนะครับผมขณะนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะครับก็เราจะมากินอาหารเสริมกันเล็กน้อยนะเพื่อที่จะคุมโปรตีนนะครับผมไม่ให้มันหายจนเกินไปนะครับผมคิดว่าไหนๆกินเวย์ไปแล้วกินนูตริโปรไปเลยก็ได้นะเพราะผมมีเยอะนะผมซื้อเซตเพิ่มมาอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะผมก็กินได้นะครับผมมันมีสารอาหารแร่ธาตุหลายๆอย่างนะครับผมที่แบบว่ากินเกินไปก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ผมว่าวันนี้มันต้องแบบมีการรองรับนิดนึงนะเพราะว่าคือผมรู้อยู่แล้วแหละผมจะไปกินอะไรนะแต่ว่าก็เพื่อความไอ้นี่ไอ้นี่คือไซส์เท่าไหร่อ่ะสามหกนะครับ สามหกนี่ไม่ใช่ไม่ใช่อกนะครับ เป็นเอ่อพอเงี้ยนะครับคือปกติแล้วเนี่ยผมใส่สามหกไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะมันจะใหญ่จนเกินไปนะครับผมอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแต่ผมมองว่าอาทิตย์แล้วก็ไม่ได้เหลือขนาดนี้เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่หน้าเนี่ยผมจะลองใส่สามสี่ดูนะตัวที่ผมเคยใส่ได้ครับตอนที่ผมผอมๆอ่ะมาดูเป็นไงครับซึ่งกว่าจะสามสี่นั้นตอนตอนนั้นที่ใช้วิธีปกติเนี่ยแล้วก็มีอาหารเสริมเล็กน้อยเนี่ยมันใช้เวลาประมาณแบบห้าหกเดือนเลยเรามาดูกันเอาน้ำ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  <laughs> กินผสมกันเลยนะจะได้นัวๆทีเดียวผมจะไม่กิน black tea ไปประมาณวันหนึ่งอะเพราะว่าเฮ้ยไม่ ไม่ทำไมวันนี้ทำอะไรหล่นบ่อยจังวะไม่รู้ว่ามันฟิตเกินหรือมันอะไรยังไงนะวันนี้เนี่ยผมจะไปซื้อรองเท้าวิ่งอันใหม่ด้วยนะเพราะอันเก่าเนี่ยมันเปิดแล้วนะแล้วผมเดินเดินอยู่รู้สึกมันลื่นลากๆนิดๆนะผมไม่อยากให้มันเกิดอุบัติเหตุนะครับผมคือเดินแล้วมันเพลินไงเพราะผมไม่ได้ concentrate ตอนเดินเลยนะผม concentrate หนังนะคือเดินก็เดินไปเรื่อยๆนะแล้วก็ดู heart rate นะผมคือถ้าเกิด heart rate เกินเนี่ยผมลดความเร็วทันทีนะถ้าเกิด heart rate น้อยเกินไปผมก็เพิ่มความเร็วอย่างเงี้ยนะครับผม based on heart rate ล้วนๆนะครับผมให้อยู่โซนสองนะใครไม่ที่ไม่ทราบเรื่องโซนสองเนี่ยก็ย้อนดู EP เก่าๆผมได้มีอยู่นะมันจะเป็นการดึงไขมันออกมาใช้นะครับผม เราก็กินน้ำตามไปเดี๋ยวผมจะไปกินน้ำเพิ่มด้วยนะเห็นเหงื่อเริ่มออกแล้วผมมองว่าห้องเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับการเก็บพวกแบบว่าโปรตีนเก็บพวกแบบอาหารเสริมอะไรพวกนี้เพราะห้องนี้มีอุณหภูมิที่สูงนิดนึงอะนะครับผมเพราะเพราะมันไม่มีแอร์ปกติมีแอร์มันไม่ใช่ไม่มีแอร์แอร์มันเสีย แต่ผมก็ต้องเปิดพัดลมให้มันเย็นเพราะไม่งั้นแบบอันนี้เป็นหุ่นของผมนะผมก่อนที่ผมจะออกไป off day ครับออกไปกินแบบเละเทะนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เละเทะขนาดนั้นนะครับวันไหนที่ผมสามารถกิน After You ได้แบบไม่กลัวนะครับผมแล้วไม่อ้วนก็คือวันที่ผมมี fat ประมาณแบบ สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะผมไปกิน After You เลยทันทีนะครับหลังๆแล้วผมรู้สึกว่าหวานเนี่ยไม่ค่อยชินแล้วเพราะกินหวานเพราะว่ามันหวานจริงมันหวานหวานมากทั้งที่แบบปกติเองนะแบบอย่างเช่นวันที่ผมไปกินในไหตี้เหลาเนี่ยก็คือคือกินแค่นมข้นแม่งหวานจนขมอ่ะคือมันไม่ชินไงมันก็เลยหวานจนขมเนี่ยอันนี้เป็นหุ่นของผม วันที่นะน่าจะเป็นวันที่สามสิบห้าแล้วอันนี้ตึงๆนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเกิดเกร็งมันก็จะแบบอันนี้คือเกร็งนะเกร็งท้องให้มันสวยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปใส่เสื้อเชิ้ตกันนะวันนี้เนี่ยเป็นธีมเชิ้ตเชิ้ตขาว โอ จี Classic นะปกติไปข้างนอกผมไม่ค่อยอยากใส่เสื้อเชิ้ตขาวเท่าไหร่คือถ้าเกิดพัดลมมันไม่พัดเนี่ยก็ร้อนเลยต้องปล่อยมันพัดไปนะแต่มันต้องพัดอย่างนี้ป่ะหลายคนบอกอาจจะเหมือนชุดมหาลัยเสื้อมหาลัยเงี้ยอันนี้ไม่ใช่เสื้อมหาลัยนะ <laughs> ไม่ใช่เสื้อที่มหาลัยขายเลยเลยแต่ผมชอบสีขาวเพราะว่าเพราะถ้าเกิดผมใส่สีดำอ่ะมันจะผมดูขาวไปเลยนะผมดูขาวเกินไปนะสีขาวจะค่อนข้างจะเอ่อ iconic ของผมมากกว่านะเพราะว่าผมเริ่มมาผมก็ใส่ชุดสีขาวนะเพราะว่าเป็นงานสำคัญนะใส่เนคไทดีป่าวะใส่ได้นะเนคไทตอนแรกมันผมอ้วนผมใส่ไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวไปกินเหล้าไปกินอะไรอย่างเงี้ยก็สังสรรค์นะตามตามสไตล์นักธุรกิจอยู่แล้วนะแล้วก็ใส่เข็มขัดนะ casual casual ผมก็จะใส่เป็นหลุยนะถ้าเกิดแบบเป็นทางการมากๆก็ใส่ Hermès นะผมว่ามันน่าจะใส่ได้อย่างนี้แล้วแหละตัวกางเกงมันใหญ่มันเลยดูเป้าตรงนิดนึงประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเอ่อออกไปข้างนอกไปเจอกันข้างนอกนะครับโอเคนะโอเคครับเราก็กลับมาไหตี้เหลานะครับผมก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาทิตย์เนี่ยผมอยากจะกินแบบอะไรอย่างอื่นบ้างนะครับแต่ว่าผมมองว่าไหตี้เหลาเนี่ยมันก็คือคือผมเป็น member เขานะครับแล้วก็ผมกินกินจนเป็นโกก็กินกินเป็นเกือบแสนอ่ะเนี่ยกินเป็นเกือบแสนผมไม่รู้ผมเรียก iPad ได้ยังครับก็เดี๋ยววันเกิดผมก็จะจัดที่นี่นะครับผมผมก็จะกินตัวบล็อกไขมันก่อนเลยนะครับเพราะว่าไม่น่ารอดนะวันนี้ผมกินผมสั่งลิ้นวัวไม่ได้เดี๋ยวผมจะถ่ายเมนูให้ดูอีกทีนึงนะแล้วผมก็จะ เอ่อทำเหมือนเดิมนะก็คือกินตัวน้ำตาลไม่เรียกว่าน้ำตาลกินตัวมันโถอะคือผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะผมจะมาห้ามนู่นห้ามนี่กินนู่นไม่ได้กินนี่ไม่ได้อะไรมาเนี้ยนะก็ผมมองว่าเอ่อกินเพิ่มขึ้นก็ออกกำลังกายมากขึ้นแค่นั้นเองนะก็ต้องขอโทษ buddy ผมล่วงหน้าด้วยนะผม <laughs> จริงๆก็คือการออกกำลังกายอะไรพวกนี้นะมันเป็นอะไรที่ require มากๆอยู่แล้วนะตอนแรกเขาบอกมีกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้ซื้อแล้วมันได้กิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะครับแล้วทำเป็นคู่ buddy แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดที่หนึ่งเนี่ยแสนหนึ่งที่สองแปดหมื่นโอเคผม register เลย <laughs> เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับกิจกรรมนั้นทีหลังแล้วกันนะครับผมแล้วก็ buddy ผมเนี่ยคืออายุของผมเนี่ยรวมกับ buddy ของผมเนี่ยเก้าสิบกว่านะครับผมแล้วผมยี่สิบเจ็ดอ่ะคุณคิดสภาพแล้วกันสองเมตรครับ ก็เดี๋ยวกินเลยเดี๋ยวเจอทีแล้วกันครับเป็นนะครับอันนี้เป็นคร่าวๆแล้วกันนะผมอันนี้เนี่ยเป็นเลือดเลือดเป็ดนะครับผมอันนี้มันกินแล้วมันนัวๆดีนะผมเป็นละลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ใช่ละลายถ้าเกิดต้มนานไปก็จะแข็งนะครับอันนี้เป็นเซตผักนะครับผมอันนี้เป็นน่าจะไม่แน่ใจน่าจะเป็นลิ้นหรือสักอย่างเหมือนกันนะเนี่ยเป็นมันๆอะไรเงี้ยนะครับผมไม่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 น่าใช่ลิ้นหรอกน่าจะเป็นแบบสันคอหมูนะครับผมสั่งเนื้อน้ำมาสองอันนะครับเป็นน้ำแบบอันนี้นะอันนี้ก็เป็นสามสหายอันนี้ก็เป็นแบบหมาล่านะครับผมเขาเรียกว่าอะไรกากพิเศษนะผมจะได้ชาๆไปทีเดียวนะครับแล้วก็ไอตัวนี้รู้สึกจะเป็นเป็นคอหมูนะครับผมอันนี้น่าจะสามชั้นไม่ก็คอหมูผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพร้อมกินเลยสั่งก็ทำอาหารในนี่ละสั่งก็ทำตัวน้ำจิ้มละนะครับ อ่าเป็นไงเนาะเนี่ยนะครับผมก็นี่ก็น้ำจิ้มของผมนะอันนี้คือเขาผม request เขาบอกว่าไม่เอาน้ำมันเลยนะครับผมไม่เอาน้ำมันไม่เอาน้ำตาลเพิ่มไม่เอาอะไรเลยนะครับผมก็คือว่าเน้นเผ็ดเน้นเปรี้ยวนะครับเน้นเค็มอย่างเดียวนะครับผมเกินน่าจะเกินแค่โซเดียมน้ำตาลก็มีแหละครับผมในนี้มันมีอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแต่ว่าผมเน้นเขาเรียกว่ากระเทียมเยอะเป็นพิเศษนะครับอันนี้ลิ้นวัวนะครับผมเราเอาลิ้นวัวใส่เข้าไปอย่างเงี้ยลิ้นวัวนะปึ๊บ อ่าอย่างงี้ปึ๊บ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 ลิ้นวัวนี่คือก็จะแบบเป็นเนื้อล้วนแล้วนะครับไอ้พวกนี้ก็จะแบบเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะพวกหมูอันนี้เนื้อหมูติดมันนะครับอ่ากินกินไปเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็เราสั่งเส้นสั่งอะไรเพิ่มไปนะครับผมจริงๆอะตอนแรกอะผมจะสั่งมันโถนะครับผมก็คือว่าจะสั่งเมนูนี้นี่แหละแต่คราวนี้เขาบอกว่าอันนี้ให้คุณKhuiPhaiนะครับอ่าก็เป็นแบบนี้นะเขาก็มีเนี่ยครับผมพนักงานชื่อคุณคุณจินเนาะอ่าเนี่ยครับให้มาเป็นแบบนี้เลย ก็ผมจะกินทั้งหมดสองชิ้นเลย <laughs> ผมจะกินทั้งหมดสองชิ้นเลยนะผมไม่แคร์แล้วนะก็เรียกว่ามันเป็นสมนาคุณนะขอโทษโค้ชด้วยนะครับผมรักๆโค้ชนะครับผมขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าผมจะจัดทั้งหมดสองอันนี้เลยแล้วผมจะไปกินเหล้าต่อด้วยนะครับผมของเขาดีจริงของเขา เด็ดจริงวิตามินเขาดีจริงเราจะได้รู้กันว่ามันดีขนาดไหนนะครับเนี่ยนะครับผมไม่ได้กินของผมแล้วก็คือว่าอันนี้มันเป็นลิ้นวัวนะครับผมไอ้ลิ้นวัวเนี่ยมันไม่มีไขมันเลยนะครับผมแล้วก็แต่ว่าถ้าที่ผมกินดูก็คือว่ากลิ่นมันจะกลิ่นเนื้อมันจะเยอะนะครับผมก็ซึ่งมันควรจะมีอยู่แล้วผมจะกินอย่างนี้นะครับนี่ผมจะเอาเข้าไปแล้วผมชอบกินกระเทียมเยอะๆไงใส่เข้าไปอย่างงี้อ่ากระเทียมมาเยอะแบบนี้เลยนะครับผม แล้วกินนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวเส้นนะเส้นผมก็จะกินเหมือนกันนะครับอันนี้มันเส้นกังฟูเนาะผมชอบเส้นใหญ่นะผมผมไม่ชอบเส้นเล็กเนาะมันจะมีแบบรสชาติของหม่าล่าเยอะหน่อยนะครับก็คือกินไปด้วยกันแบบนี้เลยนะเอาเส้นเนี่ยจุ่มเข้าไปนะครับผมในไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าอย่างนี้นะครับปึ๊บจุ่มๆอย่างนี้แล้วก็กินอย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะได้ออกมาติดมันไม่เยอะนะก็กินแบบนี้เลยนะครับจริงๆแล้วปกติเนี่ยผมจะกินทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็กินของหวานเนาะแต่ว่าคราวเนี้ยเขาดันให้สมของสมนาคุณเป็นของหวานนะซึ่งอันเนี้ยปกติมันเท่าไหร่ร้อยร้อยหนึ่งหรือสองร้อยผมไม่แน่ใจเหมือนไม่มั่นใจราคานะครับผมอ่าเป็นแบบนี้นะผมไม่แน่ใจว่ามันร้อยหนึ่งหรือสองร้อยนะครับนี่นะผมจะกินสดๆให้ทุกคนดูเลยนะครับผมนี่นะครับให้เห็นใกล้ๆชัดๆนะครับอ่าเนียนๆกริบๆอย่างนี้นะครับผมไม่เกรงใจแล้วนะครับผมคือถ้าเกิดว่ามันหายร้อนอ่ะมันจะไม่อร่อย กินอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยไม่กลัวนะครับอย่างนี้เลย ทะลักอย่างนี้นะ คือมันเลยคำว่าหวานไปแล้วมันขมไปแล้ว เรามาต่อลูกที่สองกันนะ อันนี้คือกินไม่กินไม่เกรงใจโค้ชไม่เกรงใจ buddy เลยนะผมนี่คือแบบถ้าของมันดีเนี่ยขาออกมันอ่ะมันจะเป็นมันๆเลยนะ นี่นะ ผมเริ่มรู้สึกมึนละ หวานจัดมึนแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับโอเคนะหลังจากเรากินนู่นกินนี่เสร็จแล้วนะก็เอ่อสิ่งที่ผมค้นพบก็คือว่าผมกินได้น้อยลงเยอะเลยนะปกติแล้วเนี่ยผมจะกินแบบคือกินไม่ยั้งอ่ะนะอันนี้ครั้งนี้ผมรู้สึกว่าผมกินได้น้อยลงโดยที่แบบว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่ามันเลี่ยนแล้วนะตอนแรกที่ผมกินแซลมอนเนี่ยผมว่าผมเลี่ยนแต่ว่าไออ่าตอนที่มันกินเนี่ยผมรู้สึกว่ามันกินได้น้อยลงกินแบบคือกินตอนนั้นผมรู้สึกลอยรู้สึกมึนมากเลยนะก็เรามากินวิตามินเลยนะวิตามินเป็นวิตามินตอนเย็นนะคือความที่วิตามินเนี่ยถ้าเรากินน้ำน้อยเนี่ยมันจะ อ่าไม่ค่อยดีนะครับผมกินสดสดน้ำนี้ช็อกช็อก เดี๋ยวรอน้ำมาอีกนะครับแต่ว่าก็กินวิตามินแล้วแล้วผมจะขึ้นไปผมก็จะไปช้อปปิ้งแป๊บนึงแล้วก็ไปเอ่อกินเหล้าต่อนะครับคือตอนเนี้ย หมาล่ามันค่อนข้างจะรุนแรงมากผมกินน้ำแล้วผมรู้สึกชาไปนี่หมดเลย โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันตอนกินเหล้าอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับผมเราก็มาอยู่ที่ rooftop นะครับอันนี้รู้สึกอันนี้ชื่ออะไรไม่รู้แต่มันอยู่ข้างบนเลสกายนะครับ เราก็กินอาหารเสริมมาเลยนะครับ อ่ะ หลายๆท่านถามนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะว่าน้ำมันยี่ห้ออะไรอะไรไงครับอันนี้เนี่ยผม search แล้วนะเอ่อขายกันในตลาดสี่สิบบาทนะ ราคาปั๊มแปดเท่า แปดเท่าจากปกตินะแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นก็คือว่าผมต้องกินเลยนะครับ ผมไม่อยากผสมกับเบียร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคือไอเนี่ยเป็นเบียร์อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าผสมมันคงฟูน่าดู อาจจะดูกังๆหน่อยนะเพราะว่าผมต้องการจะเขย่าอ่ะผมไม่อยากคนแล้วหน้ามาเป็นดูเจียวอย่างเงี้ย อันนี้คือเรียกว่ามันจะเรียกว่าคลอโรฟิลหรือเปล่าไม่แน่ใจล้างท้องนะล้างท้อง แซ่บหายไปเยอะนะครับแต่ว่าก็โอเคนะเราไปเจอกันตอนนอนนะ
Wash away every feeling that can cause me pain. All these memories I can't escape. Can you let them all wash away? Let it all wash away, cause I don't wanna feel the pain. Love, just let me go, cause I don't wanna feel the
โอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาเกือบเกือบตีห้านะ <laughs> ปั่นงานกันเละเทะนะกินก่อนนอนนะครับผมเกือบลืมกินแล้วนะวันนี้ก็ไปกินเหล้ากินเบียร์มาค่อนข้างจะเละเลยนะวันนี้ครับก็คือกินไวน์นะครับผมไปแก้วหนึ่งนะครับผมแล้วก็เบียร์ไปครึ่งขวดนะขวดใหญ่เนาะแล้วก็บวกกับน้ำมันนั้นเนี่ย <laughs> นะครับผมก็วันนี้กินน้ำได้ประมาณสักไม่ถึงสามลิตรนะครับผมน่าเสียดายเนาะเวลาผมเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะจะแบบไม่ได้กระจุยกระจายขนาดนั้นนะผมก็แปลกเหมือนกันผมไม่เข้าใจว่าเอ่ออาจจะเป็นท้องผูกท้องผูกไม่แน่ใจอะไรกินไวน์กินเบียร์ผสมกันหรือหรืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันก็งงนะ แต่โดยรวมแล้วผมมองว่าน่าจะเป็นเพราะกินน้ำน้อยนะครับน่าเสียดายนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้ผมมีไปมหาลัยนะครับผมก็ตอนนี้ตีห้ายังไม่ได้นอนเลย <laughs> ไม่รู้จะได้ไปกี่โมงนะครับก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม